โอ๊ยน้ำตาลเฮ้ยน้ำตาลครับผมยังไม่พร้อมครับ
ไม่เป็นไรค่ะก่อนไม่พร้อมแต่น้ำตาลพร้อมค่ะ
อย่าเลยครับน้ำตาลผมไม่อยากฉวยโอกาสกับน้ำตาลนะครับ
ฉวยเลยค่ะน้ำตาลอยากให้ฉวย
ผมว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเถอะนะครับ
โตขนาดนี้แล้วรับผิดชอบเองได้ทุกอย่างไม่ต้องค่อยๆแล้วล่ะค่ะรวบเลยค่ะก่อน
รวบอะไรครับ
รวบหัวรวบหางเลยค่ะ
โอ๊ย น้ำตาลครับใจเย็น
อย่าขัดขืนสิคะก่อน
โอ๊ย
อย่าขัดขืนสิคะ
โอ๊ยน้ำตาลหยุดก่อนนะครับ
ก่อนคะ อย่าขัดขืนสิคะ
โอ๊ยน้ำตาลใจเย็นครับ ใจเย็นนะครับ เฮ้ย หยุดก่อนนะครับน้ำตาลผมต้องรับโทรศัพท์ครับ ผมต้องรับ
ระหว่างโทรศัพท์กับน้ำตาลอะไรสำคัญกว่ากันคะก่อน
น้ำตาลสำคัญกว่าครับแต่ผมก็ต้องรับโทรศัพท์ด้วย
ไม่ต้องรับแล้วล่ะค่ะก่อนน้ำตาลไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ได้ครับน้ำตาล ฮัลโหลครับแม่ผมมาบ้านเพื่อนนะครับ ครับแม่สบายดีครับ แม่กับพ่อก็สบายดีนะครับ ไว้ผมจะกลับไปเยี่ยมนะครับ ครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับแม่ ครับสวัสดีครับ แม่โทรมาครับ
คุยเสร็จแล้วใช่ไหมคะกรณ์ เราไป นอนคุยกันดีกว่าค่ะ
ผมว่าเราไปดื่มต่อข้างนอกกันดีกว่านะครับไปเถอะครับ
ไม่ค่ะกรณ์ น้ำตาลไม่อยากดื่มแล้วค่ะน้ำตาลอยากอยู่ในห้องกับกรณ์มากกว่า นะคะ แล้วค่ะกรณ์
งั้น คุยกันเฉยๆนะครับ
<laughs> ที่เขาลือกันว่ากรณ์เป็นเสือผู้หญิงเนี่ย ตอนนี้ น้ำตาลเห็นเป็นแมวชัดๆเลยค่ะกรณ์ <laughs> ทำไมน้ำตาลง่วงจังเลย
ถ้าง่วงก็นอนเถอะครับน้ำตาล
กรณ์คะ น้ำตาลยังไม่อยากนอนนะคะ น้ำตาลอยากทำอย่างอื่นกับกรณ์มากกว่า
นอนเถอะนะครับน้ำตาล นอนเถอะครับ
แต่ว่า กรณ์ต้องนอนข้างๆน้ำตาลนะคะ
ครับครับนอนเถอะครับ เดี๋ยวผมห่มผ้าให้
ฉันง่วงนอนจังเนี่ย กรณ์คะ คืนนี้ กรณ์ค้างกับน้ำตาลนะคะ
ครับ หลับซะนะครับคนดี น้ำตาลครับ น้ำตาล น้ำตาล โอ้ยหลับสักทีโอ้ย
ไอ้ ป๊อก ถ้าเกิดว่าฉันไม่อยู่ด้วยเนี่ยป่านนี้นายกับยายน้ำตาลคงไปกันถึงไหนตอนไหนแล้วใช่ไหม
ถ้าฉันเป็นนายกรคนเดิม ฉันคงไม่ให้เธอมาด้วยหรอก ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้วเธอไม่เห็นบ้างเหรอ โถ่ย
น้องมะนาว